สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาว จางวางกรคุณหมอพริตตี้เองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้เราก็เครียดกันใช่ไหมอย่ากระนั้นเลยค่ะ เราเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้นะคะ ดูแลตัวเองให้ดีสุขภาพกายสุขภาพใจค่ะ และตอนนี้นะคะ หมอดาวจะมานำเสนอวิธีการใช้เซรั่มที่ถูกต้อง หลายคนจะได้เข้าใจว่าเซรั่มเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ช่วยดูแลผิวไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ยังไงติดตามชมนะคะ
ถ้าคุณคิดว่าสาระดีๆ จากคุณหมอพริตตี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทย์หญิงฉัตรดาวคนนี้ สร้างสรรค์คลิปดีๆ ให้พวกเราดูกันต่อไปนะคะ
หลายคนนะคะจะยังไม่รู้ว่าเซรั่มเนี่ยมันมีวิธีการใช้เฉพาะด้วยนะคะเอาเพิ่งล้างหน้าเอาผ้าขนหนูนะคะซับซับซับแล้วก็เปิดกล้องเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นภายใน 5 นาทีนะคะ นี่คือเวลาทองค่ะงั้นเริ่มเลยแล้วกันนะคะ หยดนะเบาๆแค่ปลายนิ้วนะคะ แค่นี้เองแล้วก็แตะนะคะ อีกหยดนึงนะคะ แค่นี้ก็แตะนะคะ แล้วก็ตรงอีกหยดนึงแตะแต่บริเวณพื้นที่ที่กว้างๆนะคะ ก็คือบริเวณหน้าผากนะคะ ปลายจมูกแล้วก็แก้มแล้วก็คางนะคะ จากนั้นใช้ปลายนิ้วนะคะนิ้วนางหรือว่านิ้วก้อยนะคะไล้เบาๆนะคะ บริเวณที่สำคัญค่ะหนึ่งนะคะ อย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ ใช้นิ้วก้อยแต่บางครั้งก็แอบใช้นิ้วนาง โอ๊ยตายละ <laughs> นิ้วกลางบ้างก็มีเนาะแต่จริงๆอยากให้เพื่อนๆหัดกันค่ะ เพราะว่าเป็นนิ้วที่แผ่วเบาแล้วก็เป็นนิ้วที่พื้นที่ไม่เยอะก็จะทำให้ไม่เปลืองเซรั่ม เซรั่มเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เยอะไม่ต้องใช้อาบนะคะ เพราะว่าเซรั่มเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์ก็คือว่าเน้นให้เราเนี่ยบำรุงอย่างเข้มข้นค่ะ เซรั่มจะต่างจากครีมแล้วก็โลชั่นตรงมอยเจอไรเซอร์ตรงที่ว่าเขามีส่วนผสมนะคะที่เป็นน้ำมากกว่า oil หรือน้ำมัน ดังนั้นเขาจะดูดซึมได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็ทาบริเวณใบหน้าบางครั้งเราจะใช้วิธี dab นะคะ dab ก็คือการใช้นิ้วแตะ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 เบาๆเบาๆค่ะ ทั่วๆหน้าค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะอย่างตอนนี้เป็นช่วงเช้าใช้ตัวกันแดดทาทับนะคะ เซรั่มเนี่ยสามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้ในกรณีเพื่อนๆที่หน้ามัน แต่ถ้าเพื่อนๆที่หน้าปานกลางนะคะ หรือว่าหน้า T-zone หน้าค่อนข้างแห้งนะคะ ก็สามารถใช้มอยเจอไรเซอร์ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดด หรือว่า night cream ครีมกลางคืนเนี่ยทาทับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นได้ ด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะเป็น water base นะคะ water base ก็คือเป็นน้ำนั่นเอง แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าเซรั่มเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อดูแลผิวอย่างเข้มข้นทำให้ดูดซึมได้ดีเยี่ยม ค่ะ ก็หวังใจว่านะคะเคล็ดลับนะคะ การดูแลตัวเองดีๆ จะเป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆ แล้วก็มีใบหน้าที่ใสสวยสู้โควิดกันค่ะ วันนี้หมอดาวต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามกันนะคะ